สวัสดีครับ นะครับวิดีโอนี้พูดถึง G Major 7 นะครับ ก็ตาม ถ้าเป็นบทเรียนพื้นฐานกีตาร์ง่ายๆนะครับผมจะพูดถึงแบบที่จับง่ายๆก่อนที่มันจับแบบนี้ได้นะครับ แต่มันยากสำหรับคนเริ่มต้นไงถ้าอยากจะใช้เอาคอร์ด G Major 7 เนี่ยไปใช้ในเพลงทั้งหลายที่เราเล่นอยู่เนี่ย นะครับอยากจะให้ทำได้เลยเนี่ยบางที ก็หัดแบบง่ายๆแล้วก็เอาไปใช้ก่อนแล้วก็ฟังเสียง นะครับจะดีกว่าไปหัดจับ แบบที่มัน ยากๆไปเลยนะครับเดี๋ยวนี้ค่อยไปหัดจับทีหลังนะครับแบบง่ายๆที่สุดก็คือจับ G นะครับ G ถ้า ผมสอนในช่องผมจะสอนให้ใช้นิ้วก้อยเลยเพราะมันง่ายที่จะเปลี่ยน นะครับเนี่ย G G7 แล้วก็ G major 7 G major 7 จับเหมือน G7 นะครับแล้วก็เลื่อนนิ้วมาที่บาร์2 G7 อยู่ตรงนี้ Major 7 อยู่ตรงนี้นิ้วข้างบนเหมือนเดิม จับ G7 G major 7 นะครับถ้าฝึกได้แล้วก็เอาไปใช้แทนที่ G ปกติ เราเล่น คอร์ดในคีย์ G นะครับ ถ้าเบื่อ sound ก็เอา G major 7 ไปแทนนะครับ ถ้าเป็น G9 จะแทนได้เยอะกว่านะครับแต่ G major 7 ก็ใช้ได้นะครับเผื่อเราเบื่อเสียงนะครับก็ใช้ได้ประมาณ 80% ของการแทนที่คอร์ด G ปกติทั้งหมดนะครับยกเว้นแทน G7 เลยไม่ได้นะครับ มันผิดประเภทนะครับ ก็ G major 7 นะครับอีกวิธีหนึ่งที่เราจะจับได้ก็คือจับแบบเรียงนิ้ว นิ้วมันจะเรียงขึ้นมาเลยนะครับตัวนี้ต้องใช้ความ ชินในการแยกนิ้วก่อนนะครับใครไม่เคยจับก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับวิธีการจับก็สตาร์ทจากเนี่ย สาย1บาร์2เหมือนกันเนี่ยถ้าจับแบบนี้จะได้ สายเปิด ก็คือสายที่ไม่กดอะไรเลย จะได้ sound แบบโปร่งๆนะครับเนี่ยอันนี้ sound แบบ นุ่มนวลกำหนดได้มากกว่า อยากได้เบสเพิ่มนิ้วโป้ง นะครับมาดูกันนะครับสาย1บาร์2นะครับสาย2บาร์3นิ้วมันจะเรียงขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็สาย3บาร์4สาย4บาร์5นี่ไง พี่เหมือนเรียงนิ้วไปเรื่อย <laughs> นี่ครับ G major 7 ตัวนี้ไม่เน้นสาย บนนะครับเพราะว่าบางที เสียงเนื้อเบสมันไม่ตรง เราก็เล่น4สายข้างล่างพอแล้ว ในส่วนของกีตาร์เนี่ยบางทีแน่นไม่แน่นเนี่ยคำว่าแน่นไม่แน่นเนี่ยความกระชับไม่กระชับอยู่ที่เรื่องของการรักษา ช่องว่างทางเสียงมากกว่านะครับ เสียงเต็มไปหมดก็จริงแต่ว่ามันไม่เพราะนะครับ มันยังไงก็ไม่แน่นอ่ะมันไม่เข้าพวก มันอยู่ที่การดีดมือขวาด้วยนะครับกรุ๊ปมือขวาเรียกกรุ๊ปมือขวานะครับ จังหวะในการดีดมือขวานะครับ กับแบบเรียงนิ้ว G major 7 นะครับอีกครั้งนะครับสาย2บาร์1นะครับ โอ้ยขอโทษครับสาย บาร์2สาย1นะครับ สาย1บาร์2สาย2บาร์3นะครับ แล้วก็ สาย3บาร์4สาย4บาร์5โอ้ขอโทษครับ เรียงกันมาเลย อันนี้พอจับแบบนี้ได้เนี่ยถอยหลัง1ก็เป็น G flat major 7 หรือ F sharp major 7 เหมือนคอร์ดทาบที่เราเล่นนะครับ มาเจอตรงนี้เป็น F major 7 ที่มันต้องกดตัวนี้ แต่มันเป็นสายเปิดพอดี เนี่ย F sharp major 7 นี่ G major 7 ที่เราหัดอยู่ หัดแบบนี้ก็เลื่อนไปอีกบาร์ก็เป็น A flat major 7 หรือ G sharp major 7 ได้ A major 7 ตรงนี้ด้วยครับ ลองฝึกดูนะครับตัวนี้จะได้ A major 7 A flat major 7 หรือ G sharp major 7 G major 7 นะครับ ที่ตัวอื่นก็ใช้ได้นะครับถ้าบาร์นี้ก็เป็น C major 7 นิ้วชี้อยู่ที่บาร์7จะเป็น C major 7 B major 7 B flat major 7 นะครับ A major 7 A flat major 7 G major 7 ลองฝึกเอาไปแทนที่ไปใช้ดูนะครับก็ส่วนใหญ่จะใช้ได้ประมาณ 80% ในการแทนที่คอร์ดทั่วไปที่เราเล่นอยู่นะครับก็ลองทดลองดูลองฟังเสียงลองทำความเข้าใจดูนะครับชอบก็ใช้ไม่ชอบเราก็ใช้คอร์ดปกติก็ได้นะครับหรือหัดไว้เรื่อยๆนะครับ ก็จะมีประโยชน์นะครับ ขอให้ท่านมีความสุขในการเล่นกีตาร์นะครับขอบคุณครับ